แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องล้วงลับดาราครับ
อ๋อก่อนจะไปโฟนอินนะ
ก่อนโฟนอินเดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าเกี่ยวกับคุณปุ๊กลุกแล้วก็คุณมินพิชยาจะมาติดตามจะล้วงลับเรื่องอะไรกันฮะ
ใช่ ไปดูกันเลย
ดูเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
แหมทำเอาใจหายใจคว่ำเมื่อสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์กับสาวมิน พีชญาจู่ๆก็มีข่าวเมามาว่าคุณเธอเป็นคู่จิ้นนอกจอกันซะอย่างนั้นแหมแต่ก็โล่งใจนะคะที่แท้ก็เป็นการเรียกกระแสผลงานโฆษณาที่ทั้งคู่ถ่ายรวมกันก็เท่านั้น แต่จริงๆแล้วเพอร์รี่ก็สืบทราบมานะคะว่าทั้งคู่เนี่ยได้สนิทกันจริงๆ งานนี้เลยไม่รอช้ายื่นไมค์ให้สาวปุ๊กลุกเขาล้วงลับเพื่อนซี้กันเลยดีกว่าจ้า
โอ้ย เจอสาวสวยอีกคนละจ้าสำหรับสาวปุ๊กลุกสวัสดีค่ะได้ข่าวว่าเป็นคู่เพื่อนสนิทคู่ใหม่นั่นคือปุ๊กลุกแล้วก็มินอยากจะให้ล้วงความลับมินนิดนึงว่าแบบ น่ามีความลับอะไร
จริงๆ หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าคือเวลามางานเขาจะสวยใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วอ่ะคือเขาเป็นคนที่ มากแล้วก็เป็นคนที่เนื่องจากทำงานหนักก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้นอนใช่ไหมเราก็จะมีโอกาสได้เห็นช่วงเขานอนบ่อยทุกครั้งที่นอนนี่คือจะนอนอ้าปากอ้าปากตลอด ไม่เคยหุบปากแล้วก็ถามนางว่าทำไมถึงไม่หุบอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคือเขาหุบปากหุบปากหุบปากไม่ได้
ฟันเขาใหญ่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าเกิดเขานอนอ่ะเขาจะนอนหงายแล้วเขาก็จะแบบอ้าปากตลอดเวลา
เรามีแอบแบล็กเมย์เพื่อนกันเอง
ค่ะ
มีแอบแบล็กเมย์เพื่อน
ไม่เคยสงสารกลัวโดนกลับอะไรเงี้ยแต่คือเขาบอกว่าถ้าปุ๊กทำก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าเขาโดนแบล็กเมย์มาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ช่างเป็นคู่ซี้ที่น่ารักจริงๆเลยนะคะ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่านางเอกเขาก็มีมุมหลุดๆแบบนี้เหมือนกัน ถ้ายังพอมีที่ว่างขอเพอร์รี่สมัครเป็นเพื่อนซี้อีกสักคนจะได้เปล่าล่ะคะ
ถ้าเธอจะเป็นเพื่อนซีเขาเนี่ยเธอต้องไม่เหมือนแม่มดแบบเมื่อกี้ก่อน
ครับผมตัวอะไรนะ
เอลซูล่า
เอลซูล่า
ในเรื่อง Little Mermaid ที่เป็นแม่มดใจร้ายอ่ะ
นี่ วันก่อนเพอทำผมแบบเนี้ย
อ่า
แล้วออกไปเซเว่นตรงแถวแถวออฟฟิศเนี่ยเจอคนที่อยู่แถวนั้นมอง
ค่ะ
หันไปอู้ ปฏิกิริยาหันไปอู้
<laughs> อู้ตกใจ
ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เพิ่งรู้นะว่าน้องมีนเนี่ยเวลานอนหลับเนี่ยเขาอ้าปากนิดนึง
เออ
เป็นทริคความเซ็กซี่
<laughs> ฟันใหญ่แต่ก็น่ารักนะ
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักเบรกก่อนกับเรื่องราวของสองสาวสวย
โอเค ช่วงหน้าช่วงหน้า
คุณเมย์คุณปุ๊กลุกเพราะช่วงหน้าสาวฮาสวยเซ็กซี่รอเราอยู่นะคะกับดีเจต้นหอมค่ะ Bright Star at Noon ค่ะ